안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กับการแสดงนะครับบนโคเชล่านั่นเอง งานเทศกาลดนตรียิ่งใหญ่ระดับโลกที่ BLACKPINK นั้นได้เข้าร่วมในงานครั้งนี้ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในฐานะของ Headliner เลยนะครับ ซึ่ง BLACKPINK เนี่ยจะเข้าร่วมในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ หนึ่ง แล้วก็ยังมีอีก หนึ่ง วันในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนเมษายนนะครับ วันนี้เนี่ยสร้างตำนานไว้ได้อย่างมากมายเลย เป็นโชว์ที่แบบว่าจุใจคนดูมากๆ ใครที่ได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับว่าโชว์ของ BLACKPINK เป็นยังไงกันบ้างตะลึงตากันขนาดไหนและยิ่งใหญ่อลังการมากแค่ไหน เอาเวทีอยู่สุดๆไปเลยนะครับ ร้องสดตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีพักไม่มีเหนื่อยกันไปเลย จะได้พักเนี่ยก็ต่อเมื่อมีการเข้าไปเปลี่ยนชุด ซึ่งก็จะให้ทีมแดนเซอร์เนี่ยเต้นไว้บนเวทีนะครับ แต่ว่าจะพักเนี่ยก็ไม่ได้ไปนั่งพักกินน้ำอยู่เฉยๆ ก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไปทำผมใหม่แล้วก็ไปแต่งหน้าเสริมความสวยขึ้นไปอีกก็ถือว่าเหมือนแค่ไปนั่งเอาแอร์เท่านั้นเอง ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสี่สาวเนี่ยเก่งแล้วก็อึดกันมากๆ ซ้อมมาดีกันสุดๆไปเลยเพราะว่าโชว์นั้นเลิศตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีอ่อมจริงๆนะครับ โชว์รวมก็ปังมากๆ โชว์เดี่ยวเองเนี่ยก็เลิศสุดๆไปเลย เปิดโชว์เดี่ยวมาด้วยเจนนี่เป็นคนแรกนะครับ กับเพลงเดี่ยวเพลงใหม่ที่ไม่ได้โชว์ที่ไหนโชว์เพียงแค่ในคอนเสิร์ตเท่านั้น และก็ที่โคเชล่านี่เนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่ทุกคนนั้นได้ดูนะครับ ร้องสดคือดีไปอีก เต้นไม่มีหยุดเลย เจนนี่คือสู้ตายมากๆสวย fierce เหมาะกับเพลงนี้จริงๆเลยนะครับ ใครที่ชอบเพลงนี้เราได้ดูกันแล้วแบบสดๆเลยที่โคเชล่าในปี สองพันยี่สิบสาม แอบมีอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเล็กน้อยด้วยนะครับ ตอนโชว์ใกล้จบ เมื่อผ้าที่อยู่ตรงกางเกงของเจนนี่เนี่ยที่แบบว่าเอามาประดับไว้เป็น accessory คล้ายๆกับกระโปรงฟูๆ ดันหลุดลงไปนะครับ อยู่ที่รองเท้าติดกับรองเท้าหรือน่าจะติดกับถุงเท้าของเจนนี่ไป แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อการโชว์ The Show Must Go On สุดๆไปเลยนะครับ ทำออกมาได้ดีมากๆ ตอนเดินกลับขึ้นไปบนบันไดเนี่ยแอบหวาดเสียวอยู่เหมือนกันกลัวว่าจะสะดุดล้มหรือเปล่า แต่ไม่เลย รู้งานมากๆนะครับ เจนนี่เนี่ยเอาเวทีอยู่แล้วก็คุมโชว์ได้ดีจนจบเพลงไปเลย จบแบบ fierce fierce ปังๆ เจนนี่จบไปแล้วตามมาด้วยจีซูนะครับ กับการโชว์เพลง Flower เพลงใหม่ล่าสุดเลยของเดบิวต์โซโล่คนสุดท้ายของวงนะครับ โชว์กันที่โคเชล่าให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยว่าท่าเต้นที่กำลังปังอยู่ใน TikTok หรือว่าใน Instagram Reels ตอนนี้นั้นเนี่ยเต้นบนเวทีโคเชล่าแล้วอลังการขนาดไหนมากับชุดสีแดงแต่แบบจี๊ดจ๊าดสะใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนทีมแดนเซอร์เป็นทีมแดนเซอร์ที่แบบทีมแดนเซอร์อินเตอร์ก็เหมาะกับเพลงนี้ไปอีกแบบนะครับ เต้นกันแบบว่าเอาเป็นเอาตายมากๆ แถมร้องเพลงเนี่ยพี่จีซูก็ยังเอาอยู่สุดๆไปเลย โชว์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ Flower ของจีซูที่แบบเป็นตำนานไปเลยในโคเชล่านะครับ จีซูผ่านไปแล้วตามมาด้วยอีกหนึ่งสาวนะคะฝาแฝดของลิซ่า โรเซ่นั่นเอง โรเซ่ก็มาโชว์โดยเพลง On the Ground นะครับ แต่ว่ามีการร้องเพลงกรเล็กๆ น้อยๆ บนเวทีด้วยก็ขึ้นไฮดรอลิกสูงขึ้นไปเลยก่อนที่จะ move ไปอีกมุมหนึ่งของเวทีโดยย่องๆไปผ่านเงามืดต่างๆ ปรากฏตัวขึ้นมาอีกทีพร้อมกับแสงสว่างในเพลง On the Ground นะครับ โชว์แบบเต็มที่สุดๆ เอาเวทีอยู่มากๆ ใช้เวทีได้คุ้มจริงๆ เหมาะกับการเป็นศิลปินที่อยู่ท่ามกลางแฟนอินเตอร์แบบนี้ด้วยนะครับ โรเซ่ของเราร้องดีไม่มีตกเต้นแรงไม่มีตกเหมือนกัน ตัวแม่เอลบิดเอลสับของเราเนี่ยเอาเวทีอยู่บอกเลยนะคะว่าแฟนๆชอบกันมากๆ และก็มาถึงคนสุดท้ายของวงแล้วมักเน่น้อยแต่ว่าพลังเหลือล้นลิซ่านั่นเองนะครับลาลิสาเปิดมากับ วี ที อาร์ ที่อยู่บนเวทีเนี่ยแค่เห็นเงาก็คือแฟนๆกรี๊ดแตกกันไปแล้ว เงาสวยเงาสับสวยยันเงาไปเลย ก่อนที่จะออกมาโชว์บนเวทีด้วยเพลง Money นะครับ เพลงที่ตีอินเตอร์แตกจุกๆ ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตามต่างรอคอยเพลงนี้กันสุดฤทธิ์และนำมาโชว์ที่โคเชล่าขนาดนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ทุกคนที่รอดูอยู่เนี่ยเพิ่มพลังการเชียร์เข้าไปอีกนะครับ เปิดโชว์มาด้วยการโหน pole dance แบบสะใจนะครับลิซ่า create ท่ามาใหม่แบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน และก็ยังมีนะครับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เปลี่ยน beat เพลงไม่พอยังมีการเปลี่ยนเนื้อร้องด้วยทุกคนเป็นเนื้อร้องที่เข้าปากแล้วก็เหมาะกับอินเตอร์สุดๆ โดยเฉพาะท่อนฮุกนะครับ ก็ drop some money motherfucking money กันไปเลยหนึ่ง โอ้โห กรี๊ดกันกระหึ่มไปเลยถูกอกถูกใจเหล่าแฟนคลับมากๆ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเปลี่ยนท่าด้วย twerk twerk โชว์ให้โคเชล่าสะเทือนกันไปเลย แถมชุดเนี่ยก็สวยสับด้วยลิซ่าเอาเวทีอยู่ยิ่งกว่าอยู่นะครับ ตั้งแต่โหน pole dance ขึ้นมาจนมาจบที่กลางเวที โปรยเสน่ห์สะใจบลิงกันเหลือเกิน สาแก่ใจยิ่งนักเลยนะครับ โชว์เดี่ยวของทั้งสี่สาวบนโคเชล่านี้เนี่ยแฟนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ดูจัดอันดับแล้วเนี่ยชอบของใครมากที่สุดมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ความคิดของเรานั้นเนี่ยต้องยกให้เลยกับลิซ่ามักเน่น้อยอันดับที่หนึ่งเพราะโชว์เนี่ยเลิศมากๆ ตามมาด้วยโรเซ่นะครับแล้วก็เจนนี่จีซูนั่นเองทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการดูโชว์ของสาวๆ BLACKPINK ในโชว์เดี่ยวของคอนเสิร์ตที่โคเชล่าครั้งนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง